สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินเจนค่ะมาพร้อมกับ Harley Davidson Road Glide Special ค่ะคันนี้รถปี 2023 เลยนะคะรถอายุ 10 เดือนเท่านั้นค่ะลูกค้าตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black เดิมๆจากโรงงานนะคะคันนี้ค่ะพิเศษที่เลขไมล์ค่ะขี่น้อยมากๆนะคะเลขไมล์คันนี้ค่ะอยู่ที่ 1,589 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สำหรับ Harley Davidson Road Glide Special คันนี้ค่ะ สเปคของตัวรถนะคะ ก็คันนี้ก็สเปค MLY ค่ะลูกค้าตัวประกอบไทยนะคะ ตัวรถเป็นปี 2023 นะคะ รถอายุ 10 เดือนค่ะ เครื่องยนต์ Milwaukee 8 นะคะ 114 CUBIC 1868 CC ค่ะ คันนี้มีประกันชั้น 1 ไทยศรีประกันภัยนะคะ ถึงเดือนมีนาคมด้วยค่ะ ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black เดิมๆจากโรงงานนะคะ จะไม่มีลวดลายอะไรเลยค่ะลูกค้าจะมีเพจ Harley Davidson ค่ะ ที่เป็นเพจแบบใหม่นะคะ ตั้งแต่ปี 21 ขึ้นมาจะเป็นเพจโลโก้แบบนี้แล้วนะคะ ติดที่ด้านข้างของถังน้ำมันค่ะ ก็เป็นตัวเครื่องดำเป็น all black ทั้งหมดเลยนะคะ โช้คหน้าล้อทุกอย่างเป็นสีดำหมดเลยค่ะ ดำดุมากๆเลยนะคะสำหรับของแต่งค่ะ คันนี้ก็ปลายท่อเป็น CFR นะคะ คอท่อเป็น Vance & Hines ค่ะ คันนี้รถศูนย์ AAS Thailand นะคะ รถแค่ 8 เดือนเท่านั้น แล้วก็ขี่ไปแค่ 1,500 กิโลเมตรค่ะลูกค้า ดังนั้นสภาพคันนี้บอกได้เลยว่าน้องๆป้ายแดงค่ะ crash bar หน้านะคะ crash bar กระเป๋าเป็นของ HD ค่ะ คันนี้นะคะ ด็อกกิ้งนะคะ เล็บหมีค่ะ เบิกศูนย์นะคะของ HD ค่ะ นี่ค่ะเป็นดำทั้งหมดเลยนะคะ ฝาถังน้ำมันสีดำค่ะ แล้วก็คาดกลางถังน้ำมันนะคะ เป็น Road Glide แบบนี้ค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอ Full Touch Screen นะคะ ให้ดูค่ะ ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกคือคันนี้เหมือนป้ายแดงค่ะ เนียนกริบทุกจุดเลยนะคะ หล่อๆเลยค่ะ ไฟหน้า LED ของ HD นะคะ สว่างมากๆเลยค่ะลูกค้า ชิวหน้าก็เป็นชิวหน้า Smoke ของ HD นะคะ เงามากค่ะสำหรับสีนี้นะคะ สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ FLTRXS นะคะ ก็คือ Road Glide Special นะคะ สวยกริบทุกจุดค่ะลูกค้า เนียนๆเลยนะคะ มีประกันชั้นหนึ่งติดมาด้วยค่ะ สำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวการผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจมาลงรายละเอียดไว้ให้ทั้งหมดใน description ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์ค่ะ อยู่มุมบนด้านซ้ายมือของคลิปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ